ป่าช้าผีดิบ ภิกษุทั้งหลาย โทษห้าอย่างเหล่านี้เป็นโทษในป่าช้าผีดิบ ห้าอย่างอะไรบ้าง ห้าอย่างคือ ป่าช้าผีดิบเป็นที่ไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็น มีภัยเฉพาะหน้า เป็นที่พักอาศัยของพวกอมนุษย์ที่ดุร้าย และเป็นที่ที่ร้องไห้พิไรร่ำของคนเป็นจำนวนมาก โทษห้าอย่างเหล่านี้เป็นโทษในป่าช้าผีดิบ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น โทษห้าอย่างเหล่านี้เป็นโทษในนักบวชที่เปรียบด้วยป่าช้าผีดิบ ห้าอย่างอะไรบ้าง ห้าอย่างคือ นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ประกอบด้วยการกระทำทางกายอันไม่สะอาด ประกอบด้วยการกระทำทางวาจาอันไม่สะอาด ประกอบด้วยการกระทำทางใจอันไม่สะอาด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการทำเช่นนี้ของผู้นั้นว่า เป็นความไม่สะอาด ดุจดังป่าช้าผีดิบ ซึ่งเป็นที่ไม่สะอาด เรากล่าวนักบวชชนิดนี้ว่าเทียบกันได้กับที่ที่ไม่สะอาด ฉะนั้น เมื่อนักบวชประกอบกรรมไม่สะอาดเช่นนั้นอยู่ เสียงเล่าลืออันชั่วช้าก็ระบือไป ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเสียงเล่าลืออันชั่วช้านี้ของผู้นั้นว่า เป็นกลิ่นเหม็น ดุจดังป่าช้าผีดิบ ซึ่งเป็นที่มีกลิ่นเหม็น เรากล่าวนักบวชชนิดนี้ว่าเทียบกันได้กับที่ที่มีกลิ่นเหม็น ฉะนั้น ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ซึ่งมีศีลเป็นที่รัก ย่อมเว้นห่างไกลจากคนที่มีกลิ่นเหม็น เช่นกล่าวนั้นเสีย ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการที่เพื่อนๆเว้นห่างไกลนี้ของผู้นั้นว่า เป็นภัยเฉพาะหน้า ดุจดังป่าช้าผีดิบ ซึ่งเป็นที่มีภัยเฉพาะหน้า เรากล่าวนักบวชชนิดนี้ว่าเทียบกันได้กับที่ที่มีภัยเฉพาะหน้า ฉะนั้น คนชั่วช้านั้น ผู้ประกอบกรรมอันไม่สะอาดทั้งทางกาย วาจา และใจ ก็อยู่ร่วมกันได้แต่พวกที่มีการกระทำเหมือนเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการที่อยู่ร่วมกันได้ของผู้นั้นว่า เป็นที่พักอาศัยสำหรับพวกเหล่าร้ายนี้ ดุจดังป่าช้าผีดิบ ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของพวกอมนุษย์ที่ดุร้าย เรากล่าวนักบวชชนิดนี้ว่าเทียบกันได้กับที่พักอาศัยสำหรับคนดุร้าย ฉะนั้น ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ซึ่งมีศีลเป็นที่รัก ได้เห็นนักบวชชนิดนั้นเข้าแล้ว ก็นึกตำหนิได้ว่า พุทโธเอ๋ย ความทุกข์ของพวกเรามีอยู่ตรงที่พวกเราจำต้องอยู่ร่วมกับนักบวชชนิดนั้นด้วย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการอยู่ร่วมที่ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นนี้ของผู้นั้น ว่าเป็นความร้องไห้พิไรร่ำ ดุจดังป่าช้าผีดิบ ซึ่งเป็นที่ที่ร้องไห้พิไรร่ำของคนเป็นจำนวนมาก เรากล่าวนักบวชชนิดนี้ว่าเทียบกันได้กับที่สำหรับเป็นที่ร้องไห้พิไรร่ำของคนเป็นจำนวนมาก ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย โทษห้าอย่างเหล่านี้เป็นโทษในนักบวชที่เปรียบด้วยป่าช้าผีดิบแล